สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ศูนย์หนึ่งสอง Thailand นะคะ วันนี้จะมาต่อกันที่มหาวิทยาลัย liverpool ค่ะ เชื่อว่าหลายๆ คนเคยได้ยินชื่อมหาวิทยาลัยนี้ตั้งอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอังกฤษค่ะ ใกล้กับเมืองแมนเชสเตอร์ เป็นสถาบันการศึกษาที่ดีและมีชื่อเสียงมาก คนไทยเยอะมากเช่นกันค่ะ ไม่เหงาแน่นอน เมืองนี้มีอะไรให้ทำเยอะมาก เป็นมหาวิทยาลัยในกลุ่ม Russell Group ด้วยนะคะ แล้วเราเรียนอะไรดีคะ สาขาไหนดังและปังบ้างคะ สาขาแรกคือ Computer Science ค่ะ ต่อมาทางด้านสถาปัตยกรรมหรือ Architecture ค่ะ ถัดไปคือ Engineering วิศวกรรมค่ะ สุดท้ายคือทางด้านเคมีค่ะ ค่าเทอมราคาดีมากเลยค่ะ มหาวิทยาลัยนี้ดังด้านวิจัยด้วยนะคะ สนใจคอร์สไหนติดต่อสอบถามเพิ่มเติม ทางเรารับทำเอกสารวีซ่า สมัครเรียนต่อตรีโทเอกนะคะ ติดต่อทางเรามาได้ทุกช่องทางเลยค่ะ ยินดีให้คำปรึกษาฟรีเบื้องต้นค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ